มาครับ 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 ปี้น้องอะ ไป มาแอ่วหอเจ้าหมู่แม่ใจ๋ครับผม เปิ้นจวนมาจ่อมป๋าจ่อมเบ็ดหยังบ่ฮู้เนาะ ปุ้นกั๋นนะครับเนาะ เดี๋ยวผ่อกั๋นครับ สวัสดีครับปี้น้องอะ มาครับ มาครับ มาเหรอ
มาครับ มาครับ มาเพ่ มาเพ่
ได้ก่อครับป๋า
เต็มคุละ
เต็มคุแล้วกะ
อาหารป๋าเต็มคุละ
เออ ว่าจะซื้อป๋ามาตวยกี้ลืมมา เนี่ย อาหารป๋า แล้วป๋ามีไหน
ในสระ
ป๋าอยู่ในสระนะครับ
นี่
ไม่มีโฆษณาครับ ไม่ได้การสนับสนุนจากใครครับ ซื้อเองครับ เจ้า คนสระเขานั่น
มันตื้อมาง่าย มันซาจิ้นเนาะตุ้ยเนาะ ไอ้จอมมาต๋อนไหนก่อ วันค่ำ
บ่าย 3 เกิ่ง
บ่าย 3 เกิ่งครับ โอ้โห หน้าดำหน้าแดงกั๋นหมดแล้วครับ
เมาครับ มันจะยัง
บ่ได้สักตั๋วครับผม <laughs> สระบ่มีป๋าแล้ว ตุ้ยบ่ได้ปล่อยป๋าแล้วครับนี่นะ ผมว่า บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับผม แม่ใจ๋ สระตุ้ยครับ เสียดายบ่มีป๋าแล้วครับเนาะ ป๋าพันธุ์ไหนตี้มันจ่อมง่ายๆ ครับปี้น้องนะ อินบ็อกซ์บอกกั๋นเน่อ เดี๋ยวหื้อตุ้ยไปซื้อมาป่อยครับ ออกพรรษา เดี๋ยวค่อยมาจ่อมกั๋นใหม่ครับ <laughs> ว้า จ่อมกั๋นมาแต่บ่าย 3 บ่ได้สักตั๋วไหมครับ น้ำกันเนาะ
ยัง
ซื้อแก๋งอ่อมมากิ๋นดีกว่าไหม
ลาบหมูด้วย
แก๋งอ่อมดีกว่า สั่งแพนด้ามากิ๋นดีกว่าเนาะ
นี่ผักกับอยู่นี่นี่ค่ะเนาะ นั่นก็ว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ บรรยากาศฝนเองเนาะ ตะวันตกแล้วครับ ตะวันตกดินละ ป๋ามีสักตั๋วครับผม พอออกหัวสักบ้วมนี่มีนะครับ <laughs> ออกพรรษามาแก้มือใหม่เนอะ เดี๋ยวเซาะหาซื้อเดลิเวอรี่มากิ๋นดีกว่าเนาะ แก๋งอ่องแก๋งอ่อมนะครับเนาะ ตำส้มตำส้มเนาะ เจ้าของเนาะ ว่าไงครับ <laughs> รอบนี้บ่ต้า รอบหน้าว่ากั๋นใหม่เนาะ <laughs> ถือว่ามาเอาบรรยากาศแล้วกั๋นนะครับเนาะ แลงนี้เนาะ ดู บรรยากาศยามแลง แม่ใจ๋พะเยาครับ เริ่มไถนากั๋นแล้วครับ แถวนี้เนาะ เหมาะขนาดบรรยากาศเด้อครับ